สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเติม Wild Pass กันนะครับของซีซั่นสองแล้วนะ ปึ๊บซึ่งเป็นทีโม่นะ Explorer Timo แล้วก็ของรางวัลเยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน มันมีแบบธรรมดากับแบบ Elite ซึ่งแน่นอนเราสายธรรมดาอยู่แล้วนะนี่มาดูกันสักหน่อยนะสองพันยี่สิบเอ็ด skin ใหม่สุดเท่แล้วก็เป็นทีโม่นะเดี๋ยวเรามาเติมเงินกันนะครับนั่นก็คือเราจะเติม Codashop นะเพราะว่าเนี่ยเห็นปะห้าร้อยสี่สิบมันไม่พอไงล่ะ โดยผ่าน Codashop อันเดิมของเรานะเคยทำคลิปไปแล้วนะ เอาจอเล็กๆตรงนี้แล้วกัน โดยกรอก ไอ ดี Riot นะโดยที่มันอยู่ในตรงนี้นะกดเข้าไปเนี่ยด้านบน อันนี้นะ ก็คัดลอกมาหรือว่าจะพิมพ์เองก็ได้นะก็ตรวจสอบดีๆด้วยนะว่าตรงหรือเปล่า โดยที่เราจะเติมเหมือนเดิมนะสามร้อย จ่ายทาง Shopee Pay นะแล้วก็ตรวจสอบครั้งสุดท้ายนะ Riot ไอ ดี ถูกไหมราคาถูกไหมนะชำระด้วยอะไรถูกไหมนะแล้วก็ยืนยันไปครับแล้วก็จะมี คิว อาร์ Code ขึ้นมานะเราก็แอปที่เราเลือกไว้เนี่ยสแกนแล้วก็จ่ายเลยนะขออนุญาตแป๊บนึงครับ โอเคทำการจ่ายเรียบร้อยแล้วนะ โอเคเราได้ทำการจ่ายมาแล้วนะแล้วก็เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะนี่ หนึ่งพัน กว่าแล้ว ขอบคุณครับในการสั่งซื้อโอเค เอาล่ะอันนี้เราก็ได้มาแล้วนะเราก็จัดไปสิครับซื้อซื้อตรงไหนเนี่ย ปึ๊บ ปัดปัดซ้ายปัดขวาเราไปดูของที่เราจะได้กันก่อนนั่นก็คือ Explorer Timo อุ้ยมีกรอบ Teemo ด้วย Teemo น่ารักมากเลยนะ skin นี้เป็นแบบ ไม่ใช่หนูแล้วกลายเป็น ตัวอะไรอ่ะอันเนี้ยไอตัวเนี้ยแหละเออตัวเนี้ย หมีหมีแดงอ่ะ โคตรเท่ ล็อกเลยครับ ธรรมดาสามารถส่งให้เพื่อนได้ด้วยนะแต่ว่าไม่ให้หรอกซื้อไปเลยครับยืนยันเฮ้ยถ้ากดแชร์ อู้เป็นอย่างนี้นะเซฟหน่อย ยืนยันไหม เสร็จแล้วแค่นี้ไม่มีอะไร หวือหวามากกว่านี้ ก็จะได้มาแล้วนะครับก็ รับไปเทมทั้งหมดที่เหลืออยู่อันนี้ได้อะไรสกีสุ่ม skin เลือกท่า pose ไปเปิดซะหน่อยนะเลือกท่า pose นี่เก็บไว้ก่อนนะเพราะว่าไม่รู้เอาอะไรแล้วเราได้อะไรเนี่ยคาตาอู้ได้เซต นี่สวยอยู่ครับอันนี้ โคตรเท่ ฟวิง เดดซอสเซต อยากได้ Galaxy Set มากกว่านะ Galaxy Set เท่เกินว่ะ Bundle Teemo Boost ได้ทีมบูทแล้วก็ตังมานะ Bundle Blue Mode ก็ได้ตังมาอันนี้เขาบอกว่าแบบ ตังนี่สามารถซื้อได้หนึ่งตัวละครเลยนะก็ถือว่าดีครับ โอเคครับประมาณนี้นะสำหรับ Wild Pass แล้วก็ Poro Energy เราครบยังอู้ครบแล้วนะ มาขอลองเปิดต่อเลย ยืนยัน ยืนยันแต่ไม่กดเปิดนี่หว่า ไปครับเปิดจะได้หีบเลือกแบบสุ่มโปโลได้ skin ของกลากลาสเนี่ยเนอะหัวเหม่งด้วยมันเท่ดีนะ ไอ art มันอะเท่แต่ว่า แต่ว่าก็ก็เท่านั้นแหละครับ ก็จะประมาณนี้นะ Gate of the Polo สำหรับการเติม Wild Pass ด้วย Codashop นะซึ่งมันก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแหละประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนิดๆนะแต่ว่ามันหนึ่งร้อยห้าสิบมันไม่พอไงเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเติมสามร้อยนะถึงจะได้ โอเคครับอันนี้ก็พอที่จะเติมในครั้งหน้าแหละก็ไม่ต้องเติมแล้ว เอาละครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเติม Wild Pass ของ Codashop นะ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าบ๊ายบาย